วันนี้ครูมาเฉลยคลิปคณิตรอบตัวเรานะคะ ทั้ง 2 คลิปเลยนะคะ นี่นะคะทั้ง 2 คลิปนะคะ ตอนลุยอาณาจักรของเล่นกับการคิดราคาค่ะ แล้วก็ตอนรองเท้าลดราคานะคะ เป็นการคิดราคานะคะ มาดูกันเลยนะคะ ทีละคลิปนะคะ คลิปแรกนะคะ คณิตรอบตัวเราตอนลุยอาณาจักรของเล่นกับการคิดราคานะคะ มาดูกันเลยค่ะ ในคลิปของครูมีคำถามอยู่คลิปละ 4 คำถามนะคะ เดี๋ยวครูวันนี้ครูก็เฉลยทั้ง 8 คำถามทั้งหมดเลยนะคะ มาดูคำถามแรกนะคะ ครูถามว่าอันละ 299 ถ้าซื้อ 2 อันน่ะเป็นเงินเท่าไหร่นะนี่ของเล่นนี้นะคะ ใครยังไม่ได้ไปดูคลิปของครูได้นะคะ วิธีทำก็คือเราสามารถเอาไปคูณกับเอาไปบวกค่ะ เอาไปคูณก็คือเอา 299 ก็คือราคา 299 นี่นะคะ คูณกับ 2 ด้วยกัน คูณกับ 2 คูณกับ 2 ได้ 598 นะคะ หนูตั้งคูณปกติเลยนะคะ นี่ 9 คูณ 2 ใช่ไหมคะ 9 2 18 ใส่ 8 ทด 1 9 2 18 บวก 1 เป็น 19 ใส่ 9 ทด 1 2 2 4 บวก 1 เป็น 5 ตอบ 598 นะคะ หรืออีกวิธีเอามาบวกใช่ไหมคะ ครูซื้อ 2 อันใช่ไหมคะ ก็เอา 299 บวกกับ 299 ก็ได้คำตอบ 598 เหมือนกันเลยนะคะ จะเอาไปคูณก็ได้ เอาไปบวกก็ได้นะคะ คำตอบแรกได้แล้วนะคะ มาดูข้อ 2 กันนะคะ ข้อ 2 บอกว่าถ้าครูซื้อตุ๊กตาเนี่ย 4 ตัวใช่ไหมคะ ตัวละ 299 บาทเนี่ยนะคะตัวละ 299 บาท 4 ตัวเป็นเงินเท่าไหร่ หนูจะเอา 299 บวกกัน 4 ครั้งก็ได้ หรือนี่ถ้าใครคูณไม่คล่องก็เอา 299 เนี่ยบวกกันทั้งหมดกี่ครั้งคะ 4 ครั้ง เพราะว่าครูซื้อกี่ตัวคะ 4 ตัวนะคะ แต่ว่าที่จะง่ายที่สุดก็คือเอา 299 เนี่ยคูณ 4 ได้เลยนะคะ 299 คูณ 4 ได้นี่ หนูก็ตั้งคูณปกติได้เลยนะคะ 299 คูณกับ 4 ได้เท่าไหร่คะ9 4 36 ใส่ 6 ทด 3 9 4 36 บวก 3 เป็น 39 ใส่ 9 ทด 3 ใช่ไหมคะ 4 2 8 บวก 3 เป็น 11 นั่นเองนะคะ ตอบ 1,196 นะคะ ข้อนี้นะไม่ยากเลยนะ ไปดูข้อ 3 กันเลยนะคะ ข้อ 3 ครูตั้งโจทย์บอกว่าไงคะ ข้อ 3 และข้อ 4 อยู่ในโจทย์เดียวกันเลยค่ะตุ๊กตาลด 20% ใช่ไหมคะ ตุ๊กตาบาร์บี้เนี่ยลด 20% ราคาเต็ม 1,195 บาท ลดไป 20% คำถามก็คือ ราคาลด 20% เนี่ยราคาเท่าไหร่ และราคาขาย 956 เนี่ยได้มายังไงนะคิดได้ยังไงนะใช่ไหมคะมาดูวิธีทำกันนะคะวิธีทำครูเอาข้อ 4 ขึ้นก่อนนะคะมาดูลดราคาก่อนเราจะหาว่าลดราคา 20% เนี่ยคิดยังไงเอา 20 ตั้ง 20 ส่วน 100 ตั้งคูณกับราคาเต็มคือ 1,195 นั่นเองนะคะ หนูตัดได้ตัดเลยนะคะนี่0ตัด0ใช่ไหมคะ2 1 2 2 50ด้านล่างเหลือ5ใช่ไหมคะ20หมดไปแล้ว5 1 5 5 2 10 11ลบ10เศษ1ทดไว้ตรงนี้5 3 15 19ลบ15เศษ4เป็น45 5 9 45ตอบ239นั่นเองนะคะดังนั้นลดราคา 20% เนี่ยคือลดราคาไป239บาทแล้วเรามาดูซิคะข้อ3ใช่ไหมคะราคาขายคิดยังไงใช่ไหมคะหนูก็เอาราคาเต็มคือ 1,195 เนี่ยลบกับราคาที่ลด 20% คือ239บาทนั่นคือราคาขายนั่นเองนะคะได้956บาทนั่นเองนะคะเวลาเราซื้อคิดแบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะคลิปที่2คณิตรอบตัวเราตอนรองเท้าลดราคาต่อกันเลยนะคะมาดูกันค่ะ ร้านรองเท้านะคะ ครูถามว่าถ้าทุนของรองเท้าสีแดงราคา 2,500 บาทร้านขายได้ 4,500 บาทแน่ร้านค้าเนี่ยได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์คะคิดยังไงนะมาดูวิธีทำนะคะ ร้านค้าขายได้กำไร 4,500 ใช่ไหมคะลบกับราคาทุนคือ 2,500 ได้ 2,000 บาทใช่ไหมคะส่วนต่าง 2,000 บาทนะคะ แล้วหนูก็มาตั้งเลยทุน 2,500 บาทขายได้กำไร 2,000 บาทใช่ไหมคะเทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้เลยนะคะถ้าทุน 1 บาทล่ะคะเอาขายได้กำไรเอา 2,000 ส่วนกับ 2,500 นะคะ และถ้าทุน 100 บาทล่ะคะขายได้กำไรเอาตั้งเลยค่ะเอา100คูณกับ 2,000 หารส่วนกับ 2,500 นะคะเรามาตัดทอนกันได้เลยนะคะ มาตัดทอนได้เลยนี่0ตัด0 0ตัด0ใช่ไหมคะนี่ เอาอะไรอีกแม่5ได้ไหมคะตัดทอนเป็นให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำให้จะได้คิดง่ายๆนะคะแม่5 5 5 25 5 4 20 5 1 5 5 2 15คูณ0ได้0ด้านบนเหลือ20คูณ4ได้80บาทนั่นเองนะคะ ดังนั้นร้านค้าขายได้กำไร 80% นั่นเองค่ะเห็นไหมคะไม่ยากเลยนะลองดูดีๆนะคะ นี่ถ้าทุนรองเท้าสีแดง 2,500 บาทร้านขายได้ตั้ง 4,500 กำไรตั้ง 80% เลยนะคะโอ้โหกำไรเยอะมากเลยนะคะ มาดูข้อ2ต่อนะคะ ข้อ 2 โจทย์บอกว่ารองเท้าราคา 2,700 บาท ลดราคา 40% ราคาขายคือเท่าไหร่นะคลิปที่แล้วครูก็สอนไปแล้วนะคะ มาดูกันนะคะ เราก็หาราคาลดราคา 40% ก่อนว่าคือเท่าไหร่ หนูก็ตัดเลยค่ะ 40% ก็คือ 40 ส่วน 100 นั่นเองนะคะ ของคูณกับราคาเต็มรองเท้าก็คือ 2,700 นะคะ ตั้งโจทย์เลย แล้วเราก็ตัดทอนได้เลยค่ะ มาดูกันนะ ตัดทอนได้เลย นี่ 0 ตัด 0 0 ตัด 0 ได้เลยใช่ไหมคะ ด้านล่างส่วนหมดไปแล้วนะคะ ด้านบนเหลือ 40 คูณ 27 27 ตั้งคูณกับ 40 นี่ 7 4 28 เศษ8ทด2 4 1 4 4 2 8 บวก 2 เป็น 10 ตอบ 1,080 บาทนั่นเองนะคะ ลดราคา 40% คือลดราคา 1,080 บาทนะคะ ลดไป 1,080 บาท แล้วเรามาดูเขาถามว่าราคาขายคือเท่าไหร่ใช่ไหมคะ หนูก็เอาราคาเต็มตั้งเลย ราคาเต็มรองเท้าตั้งลด 40% ก็คือลด 1,080 เอา 2,700 เนี่ยลบกับ 1,080 ได้ 1,620 นั่นเองนะคะ ดังนั้นราคาขายคือ 1,620 นั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยนะ นี่เราใช้ในชีวิตประจำวันเลยนะคะ ต่อไปมาดูข้อต่อไปกันนะคะ ข้อ 3 ค่ะ ข้อ 3 บอกว่ารองเท้าคู่สีม่วงเนี่ยราคา 3,400 บาท ลด 50% เหลือรองเท้าคู่เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห ง่ายมากเลย 50% นี่คือครึ่งราคาใช่ไหมคะ ครึ่งราคาก็คือหาร 2 นั่นเองใช่ไหมคะ หนูไม่ต้องมาคิดเลยว่า 50% เนี่ยจะต้องเท่าไหร่ หนูจำได้เลยนะคะ หนูจำไว้นะว่า 50% เนี่ยคือราคาครึ่งหนึ่งลดไปครึ่งหนึ่งเลย ครึ่งหนึ่งของ 3,400 ก็คือ 1,700 บาทนั่นเองนะคะ เอาไปหาร 2 นั่นเองนะคะ ครึ่งหนึ่ง 2 1 2 2 1 2 3 ลบ 2 เศษ 1 2 7 14 2 คูณ 0 ได้ 0 นะคะ เห็นไหมคะ ตอบ 1,700 นะคะ ครึ่งหนึ่งนะ ครึ่งหนึ่งของ 3,400 นั่นเองนะคะ ไปดูกันข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้ายโจทย์บอกว่าไงคะ ถ้ารองเท้าราคา 8,800 บาท ร้านขายให้ลูกค้า 6,600 บาท ร้านค้าเนี่ยลดราคากี่เปอร์เซ็นต์ลดราคากี่เปอร์เซ็นต์ เราจะมาเทียบบัญญัติไตรยางศ์เหมือนเดิมนะคะ ร้านค้าลดราคารองเท้าเนี่ยราคาเต็ม 8,800 ใช่ไหมคะ ลดไป 6,600 ก็เอา 8,800 ตั้งลบกับ 6,600 ลดไปเท่าไหร่คะ 2,200 บาทใช่ไหมคะ มาเทียบบัญญัติไตรยางศ์ถ้าร้านค้าติดราคารองเท้าไว้ 8,800 ลดราคาไป 2,200 แล้วถ้าร้านค้าติดราคาบาทนึง ลดราคาเอา 2,200 ส่วนกับ 8,800 นะคะ ส่วนกับราคาเต็มนะคะ เราจะมาตั้งคิดกันนะ ถ้าร้านค้าติดราคา 100 บาทล่ะ ลดราคาเอา 100 คูณกับ 2,200 ส่วนกับ 8,800 นะคะ ตัดทอนได้เลย0 ตัด 0 0 ตัด 0 ใช่ไหมคะ เอาแม่อะไรตัดได้บ้างคะ แม่ 11 ได้ไหมคะ11 2 22 11 8 88 ใช่ไหมคะ แม่อะไรอีกคะ คิดอะไรไม่ออกเอาแม่ 2 ตัดได้เลยนะคะ 2 4 8 2 5 10 2คูณ0ได้0ด้านล่างก็ยังเหลือนะคะ2 2 4 2 1 2แน่นหมดไปแล้วนะคะอันข้างบน2 1 2 2 2 4เศษ1 2 50เหลือ25ใช่ไหมคะตอบ25นั่นเองนะคะ ใครไม่ทราบว่าตัดทอนยังไงไม่รู้ว่าตัดทอนเนี่ย ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือการตัดทอนแบบไหนไปดูคลิปของครูครูมีคลิปสอนการตัดทอนแล้วก็ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำด้วยนะคะ ดังนั้นค่ะ ดังนั้นร้านค้าลดราคารองเท้าไปกี่เปอร์เซ็นต์คะ 25% นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะไม่ยากเลยนะคะหนูลองค่อยๆทำนะคะ